ช่างปรีชา ช่างปาเก้ รับงานปูพื้นไม้ปาเก้ รับปูพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะ รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศราคามาตรฐานผลงานคุณภาพช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดทาเคลือบสีโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานซ่อมแซมพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดรับงานซ่อมไม้ปาเก้หลุดหล่อนซ่อมพื้นไม้ปาเก้โก่งรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 0814403952 โทร 0904094788 รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะสำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110